ว้าว นี่นี่เจอใครอ่ะ เต็มเลย ช่อแฮเด็กๆเล่นอะไรกันอยู่ นี่ช่อแฮ
ผีเสื้อสมุทร
เก่งมากใช่เขาคือผีเสื้อสมุทรช่อแฮชอบเรียกผีเสื้อสมุทรว่ายักษ์นม <laughs> เพราะว่าเป็นยักษ์และนมใหญ่
เหมือนที่ไหนนะลูกเหมือนที่เกาะอะไรรู้ไหม
<laughs> เห็นเงือกไหม เห็นไหมชีเปลือยอ่ะโป๊โป๊เห็นไหมลูก เหมือนช่อครามเลยว่ะตรงเนี้ย ไว้ข้างๆไหมล่ะถ้าไว้ข้างๆนี่เหมือนเลยนะ จริงด้วยเว้ยเฮ้ย
Please subscribe and press the bell icon.
วนอีกรอบหนึ่งเนื่องจากว่า <laughs> เราหาลิฟต์ไม่เจอค่ะ เมื่อกี้เดินเลยลิฟต์ไปหน่อยค่ะ วนกลับมาอีกรอบ อ๋อลิฟต์อยู่นี่ค่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมเราสามารถถ่ายรูปเออเปลี่ยนชุดชุดไทยร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น
มานี่ไงเมื่อกี้เราเจอคนนี้
มีให้ มีให้เลือกเพียบเลยอ่ะของเด็กๆก็มีนะ
แล้วคน
ของเด็กๆก็มีน่ารักมากๆอาลิฟต์มาแล้ว
มาเราเจอคนนี้เสร็จแล้วเราเจอคนนี้เสร็จแล้วเราก็เจอหมา
ช่อแฮนะลืมบอกให้แฮปลุกเขาเลยอ่ะเขาหลับมาสามสิบกว่าปีแล้วอ่ะแฮน่าจะปลุกเขาหน่อยอ่ะ คุณลุงสองคนเมื่อตะกี้เนี้ยมาบอกตามตรง นี่เขาหลับมายี่สิบสามสิบปีแล้วนะแฮเขายังไม่ตื่นเลยอ่ะ
เออไม่ต้องปลุกให้เขา
ทำไมอ่ะทำไมไม่ไปปลุกเขาอ่ะเขา
แฮกลัวเขาตื่นมาเหรอ
เขาหลับมาสามสิบปีแล้วนะแฮ
แม่กลัวเขาตื่นมาเหรอลูก
เขาน่าจะอยากตื่นนะลูก
มาบางทีเขาเขาเมาเขาเมา
เออ น่าจะเมานะ ดูทรงแล้ว
บางทีเขา เขาเป็นออโรรา
อ๋อเจ้าหญิงนิทราป้าเขาก็เลยหลับมาเออ
เอาไป อ๋อ
เป็นไปได้นะ เขาอาจจะเป็นชาวเมืองของที่ออโรรา ว้าว นี่นี่เจอใครอ่ะ เต็มเลย ใช่เด็กๆเล่นอะไรกันอยู่ ดูนะเด็กๆเขาเล่นอะไรกัน นี่ เขาเล่นอะไร
เก่าๆมันก็หายหมดแล้ว
นี่ นี่ไง นี่ไง เด็กๆเด็กๆเล่นจ้ำจี้กันอยู่ จ้ำจี้
นี่อะไรนะเล่นอะไรนะรอด
จ้ำจี้มะเขือเปราะอันนี้เล่นแมงมุมว่ะ
อันนี้เล่นรอดอะไรนะ
แมงมุมขยุ่มหลังคา ดีๆข้าวสารเล่นรอดอะไรเลยเหรอปะ
เรียนรอดสอง
ลีดีข้าวสาร ถ้าของฝรั่งก็จะเป็น London Bridge is falling down นี่ไง อันเนี้ย เหมือนกัน
เมืองไทยก็เป็น
ของเมืองไทยเรียกว่า
มีข้าวสาร
รีรีข้าวสารสองพนานข้าวเปลือก
ของช่างแอร์อะไรนะรอนเดบิท
ถ้าเกิดว่าใครรอดไม่พ้นตอนจบเพลงก็โดนจับไปเลย ไป
มาเด็กพวกนี้ยังอยู่หรือเปล่า
<laughs> เด็กคนนี้ยังอยู่หรือเปล่า
อันนี้เขาน่าจะสมมุติขึ้นมา
อันนี้สมมุติขึ้นมาไม่มีตัวจริงๆหรอก ไม่มีตัวจริงๆเขาสร้างขึ้นมาเฉยๆเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้เล่นอะไรกันอ่ะ ขี่ช้าง อะไรปะ ขี่ช้างชนกันเหรอ เป็นยังไงอ่ะ ไม่รู้จักแล้วขี่ช้างชนกัน
ขี่ช้างชนกัน
ชนกันด้วยเหรอ เจ็บสิ
ถ้าใครตกก่อน
เคยนี่
เออเหมือนเคยเล่น
นี่เนี่ยขี่ม้าส่งเมืองขี่ช้างชนกันนี่ไม่รู้จัก
อันนี้หัวร้าน
อันนี้ไงหัวล้านชนกันเหรอ อันนี้น่าจะเจ็บเนาะ <laughs> หัวล้านชนกันถ้าหัวไม่ล้านห้ามเล่นเหรอ อ้าวแต่แก๊งนี้เขาหัวล้านหมดเลยอะดูสิมือเหมือนมากเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ออกจากวง
detail เขามีจริงๆ detail เขาดีนะดูสิ มืออย่างนี้หนวดเขาเดี๋ยวไปดูห้องที่เป็นไฮไลท์นะ
ปลา
ห้องนี้เลยค่ะ นี่พระอภัยมณีสุนทรภู่นะนะ
โอ้ย
มาเลยอันนี้ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์
เพราะอะไร
ไม่รู้อ่ะมันเป็นจดจำจะอยู่ที่ปกเลยอ่ะหน้าเนี้ยปกหนังสือของเขาอ่ะ
จริง
นี่ช่อแฮ ว้าวเลยไหมล่ะว้าวเลยไหมล่ะหมาม้าบอกแล้ว
อะไรตอนนี้เห็นอะไร เห็นอะไรไหมเห็นอะไร
เห็นอะไรคะ
อยากหนุ่ม
ยักษ์นม
ยักษ์หนึ่งโอ้
ช่อแฮเรียกว่ายักษ์นมใช่ไหม
ตัวเดียวกันเลยลูก
ตัวเดียวกันเป๊ะเลย
อาผีเสื้อ ผีเสื้อสมุทร
เก่งมากใช่เขาคือผีเสื้อสมุทรช่อแฮชอบเรียกผีเสื้อสมุทรว่ายักษ์นม <laughs> เพราะว่าเป็นยักษ์และนมใหญ่
อยู่ที่ไหนลูกอยู่ที่เกาะอะไรรู้ไหม
<laughs> ว้าวว้าวเลยชอบความว้าวว้าวเลย
มานั่นเป็นหมาเหรอ
นั่นเป็นม้าม้านิลมังกรถูกต้องเป็นม้านิลมังกรช่อแฮคนนี้คือคนที่เขียนเรื่องพระอภัยมณี
ไม่ใช่ทะเลมันเบรก ทะเลมันเบรกวิ่งมา
อันนั้นน่ะคือเรื่องแต่งทั้งทั้งทั้งหมดตรงนั้นน่ะคือเรื่องแต่ง คนนี้คือคนแต่งนี่
คนนี้ไม่จริงเหรอ
มีจริงๆคนนี้มีจริงทั้งหมดตรงนั้นไม่มีจริงคนนี้มีจริงคือสุนทรภู่ เจ้าหญิงจากเมืองพวกแขกขาวอะไรเงี้ยลูกเขาคือนางละเวง นี่ เห็นไหม นี่นี่นี่ ช่อแฮเห็นนางเงือกหรือยังคะ เห็นเงือกไหม เงือกอยู่ตรงนั้นเงือกอยู่ตรงนั้นช่อแฮเห็นชีเปลือยเปล่าชีเปลือยคนนั้นอะโปโป๊หนวดขาวยาวตรงนั้นอะนั่งโปโป๊อยู่อะเห็นไหมชีเปลือยอะโปโป๊เห็นไหมลูก เห็น เขาโปโป๊อยู่ คนนี้เป็นลูกครึ่งนางยักษ์นี่ไง แล้วก็เจ้าเด็กน้อยนั้นอ่ะจะเป็นคนที่ขี่ม้านิลมังกรเป็นลูกของนางเงือกกับพระอภัยมณี แล้วคนนี้คือใครเนี่ยคนสวยๆตรงเนี้ยรู้ปะ นางยักษ์ตอนแปลงร่างมาก็จะสวยๆอย่างนี้เลย
ซ้ายมือนี่อะไรใครนะ
ใครนะป๊านี่ไง
ที่ถือขวาน
ที่ถือขวานเอ่อตอนนั้นสินสมุทรอันนี้สุดสาคร
อ๋อ
คนนี้ใครเอ่ยคนนี้ใครเอ่ย
ก็เรื่องเดียวกันใช่ไหมล่ะ
ฮะ
เห็นไหมรูปป่ะ
จริงเหรอ
เกี่ยวไหม ไหนมีฝรั่งนี่ไงผมชื่ออ๋อ
มีด้วยเหรอ หงจืออยู่หงจือก็อยู่สุนทรภู่เหรอเนี่ยฉันเพิ่งรู้นะอยู่ในพระอภัยมณีด้วยเหรอเนี่ยฮะ
อยู่ไหมนั่นเนี่ย
ป๊าบอกว่าเรื่องเดียวกัน หงจือไม่อยู่หรอกป๊า
อ๋อ
<laughs> ไม่เกี่ยวป๊าเห็นอยู่ห้องเดียวกันป๊าถือว่าอยู่เรื่องเดียวกันทั้งหมดรัชกาลที่ห้าค่ะนี่คือในหลวงรัชกาลที่ห้า แต่ก่อนประเทศไทยมีทาสนะลูก
ใช่รู้จักทาสไหมลูก
รู้จักทาสไหมอันนี้อะไรอันนี้นี่ไงป๊าก็ทาสอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วที่เอาเอาลูกมาขัดดอกเหรอคืออย่างนี้ป่าวคือทาสป่ะเนี่ย
ไม่ทาส อ๋อนี่เขา
เอาลูกมาขายเออคนนี้เขาเอาลูกมาขายลูก
เขาลูกมาขายไง ใช่นี่เขาลูกมาขาย
เขาลูกมาขายเออ
ลูกมาขายแล้วก็คนนั้นเป็นคนรับซื้อใช่ไหม
อันนี้นี่เนี่ยคนนี้โดนเฆี่ยนนี่นี่นี่ ดูดูเขาเป็นแผลที่หลังเต็มเลยช่อแฮเห็นไหม เนี่ยแล้วก็คุณแม่เขากำลังทายาให้เขาอยู่ต้องใช้พวกสมุนไพรมาทานี่นี่เนี่ยช่อแฮแผลที่หลังป๊าป๊า ช่อแฮอยากเห็นแผลที่หลังเขาเนี่ยเนี่ยถ้าเขาโดนเฆี่ยนนะช่อแฮ
อืม นี่
ยุคที่เป็นทาสอะลูกยุคที่เป็นทาสเราทำผิดหรือทำไม่ถูกใจก็อาจจะโดนสั่งเฆี่ยนเท่าไหร่ก็ได้เลย
นี่ใช่ดูเห็นว่าลูกด้านหลังเขาอะเจ็บมากๆเลย
อืม นี่นะนี่ครอบครัวไทยยุคโบราณผม เด็กๆจะตัดผมทรงนี้นี่ผู้ชายผู้หญิงตัดผมแบบนี้ทั้งนั้นเลยแต่งตัวแบบนี้แหละลูก เป็นผ้าแถบกับโจงกระเบนผู้ชายก็ไม่ได้ใส่เสื้อ เขาเด็กๆตัดผมทรงนี้เลยนะเฮ้ยเหมือนช่อคามเลยว่ะทรงเนี้ย ไว้ข้างๆมาล่ะถ้าไว้ข้างๆนี่เหมือนเลยนะ จริงด้วยเว้ยเฮ้ย <laughs> ไว้ข้างๆนี่คือได้เลยนะเออได้เลยนะ <laughs> หรือจะเอาทรงนี้หรือเอาทรงนี้เกือบได้แล้วเดี๋ยวไว้ตรงกลางให้เอาป่ะเอาป่ะทรงเนี้ย
ไม่เอา
ช่อคามเลือกทรงไหนดีครับ
นี่
นี่เหรอไหนเลือกทรงไหน
อืม
นี่เอายังโลเลยังโลเลทรงไหนดีครับชอบทรงไหนครับ
นี่
นี่ <laughs> ชี้มั่วซั่วแล้วลูก นี่อันนี้คืออะไรป๊าป๊า อันนี้
คืออะไรอ่ะเฮ้ย
อันนี้ไม่ใช่ไทยแล้วนะ อ่ามหาตมะคันธีก็มาโซนที่เป็นบุคคลสำคัญของโลกนะคะมหาตมะคันธี เอามีเด็กหิวน้ำต้องรีบไปแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วนะพอดีมีเด็กโวยวายเรื่องหิวน้ำมากแล้ว เอาล่ะต้องรีบไปแล้ว เราดูทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ คุณเลขาก็ยังจดงานอยู่เลยคุณเลขา พี่เขายังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่หน้าเดิมนะคะคอลัมน์นี้คงน่าสนใจอ่านวนๆเนี่ยจริงๆอ่ะเขาบอกแล้วว่าเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งแรกในประเทศไทยแล้วก็เหมือนจริงทุกรายละเอียดดุจมีชีวิตจริง
มาหามลงไหม มามามาจับตรงนี้เดี๋ยวมันไหล
เหรอลงไหมหมายถึงให้ลงไปในบ่อไหมเหรอ
ไม่ได้ล็อก ไม่ได้ล็อกด้วย แอร์ไปอีกนิดนึงดิขยับอีกนิดนึง
<laughs> ดูท่าการให้อาหารปลาของหนูเพราะว่าหนูไม่ได้ใส่รองเท้าใช่ไหมคะอ่ะหนูยืนอยู่งั้นแหละลูกไม่เป็นไรนั่งเลยก็ได้ค่ะได้ไหมคะถนัดไหมลูกโอเค
นั่งลงดินั่งลงก็ได้นั่งลง นั่งเอาขายื่นไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวตกนะอย่างนั้นอ่ะ
ตกก็ไปว่ายน้ำกับปลาเลยนะลูก
อ้าอ้า
นั่นแหละหนูจะได้ไม่สบาย
ช่อคามอยากให้ไหม ไม่
น้าน้
ไม่ช่อคามอยากพัก
น้าบอก
โอเคไหนมีปลาเยอะเลยใช่ไหมคะลูกนี่ไงเห็นแล้ว
ดูน้ำบอก
โย
โยกอะ
โย โย
น้ำปลาอะไร
นี่ไงพิพิธภัณฑ์เปิดเมื่อปีสามสองอะป้าโห ปลาปลาใหญ่มากปลาแรดนี่ว่ายมาแล้วว่ายมาแล้วใหญ่จริงๆ
ปลาแรด
ใหญ่จริงๆเนี่ยเนี่ยว่ายมาหามาม่าเพราะเรามาได้ยินเสียงเราช่อแฮตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยป้า เนี่ยเนี่ยใหญ่จริงๆว้าว
ไหนอ่ะ
ให้อาหารปลาทุกที่ปลาเบอร์เริ่มเลยป้าน้ำเขาใส่ใช้ได้ช่อคามช่อคามมินเมมินเมเดี๋ยวล่วงปลาดูดูถอยหลังหน่อยช่อคามไม่เอาหมามาไม่อยากว่ายน้ำไปเก็บหนูลูก
บา
ปลาปลา ปลา ตัวเบอร์เริ่มเลย
ไปไหน
หนูหนูลูกเดี๋ยวล่วงครับ โอ้โหดูสักใกล้เลยเนาะปลาอุ้ยนี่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 มันมาหาช่อคามอีกเต็มเลยมันนึกว่าช่อคามจะให้อาหารเนื้อปลามันว่ายมาเต็มเลยมันได้ยินเราคุยอ่ะดูดิฮัลโหลฮัลโหลพวกเรา มันได้ยินเสียงเราป้ามันมากันใหญ่เลย อันนี้น้ำตาลปั้นแต่ว่าเขาปั้นไว้เต็มเลยเขาก็เลยจะไม่ปั้นใหม่อะชี น้ำตาลปั้นโบราณเนี่ยช่อคามสุดยอดเลยอ่ะ อยากดูตอนปั้น <laughs> ไม่ได้ปั้นแล้วอ่ะพี่ปั้นไปเพียบแล้วเลยอ่ะ มีสัตว์ทุกชนิดอยู่ในเนี้ย
เอ๊
เจ๋งมากเลยน้ำตาลปั้นอ่ะรู้เปล่าว้าว น่ารักกุ๊กไก่เห็นปะครับ พี่ปั้นกุ๊กไก่โชว์ไว้เนี่ย
กะ
ไก่มีหมูมีตัวอะไรเต็มเลยน่ารักมากเลยหมูมีช้างด้วยช้างน่ารัก อุ๊ยดูแมวเซตนี้สิน่ารักสุดๆเลยแมวอะ แมวแมวอ่ะแมวใช่ แมวเสียงดังเลยโอ้อันนี้ผักจิ๋ว
อือหือ
ผักจิ๋วน่ารักมาก มีปลาด้วยปะปลาเต็มเลยอ่ะ อยากกินปลาลายสั่งเลยจ้าเป็นของจิ๋วของจิ๋วน่ารักมากๆนี่เราเราพาทัวร์ดูของฝาก
น้านั่งดู
มาอยากได้อะ
อยากได้อะไรคะ
อยากได้พวกเนี้ย
อยากได้พวกนี้เหรอคะเอาไปทำอะไรดีคะเอาช่อคำนั่งนั่งนั่งรถก่อน
จะได้เอาไปเล่น
เล่นเหรอคะแล้วไอ้
เพราะมันน่ารักอะ
มันน่ารักมากเลยอ่ะ
นะครับ
จะร้องไห้อยู่แล้ว
ดูสิเราก็คือเลือกใส่ตะกร้าได้นะเราเลือกใส่ตะกร้าจะเลือก
บ้า
ปลาน้องพูดชัดแจ๋วเลย
ไหนก็
คนขายอยู่ไหนไม่รู้อะค่ะจริงอะเอาจริงๆสนุกไหม
ไม่
ไม่เหรอคะโอ้โห
มีแต่คนน่ากลัวไปหมดเลย
จริงเหรอคะมีแต่คนน่ากลัวเหรอคะกลัวคนไหน กลัวคนไหน
กลัวคนที่นอนหลับ
คนที่นอนหลับเหรอคะเอาไม่สนุกหรอ ได้เห็นหุ่นขี้ผึ้งแล้วไงจะได้ไปเล่าให้เพื่อนฟังได้อ่ะ
ใช่ใช่ Please subscribe and press the bell icon.